สบายดีนะลูกๆ
สบายดีลุงป้าน้าอา
เออเก่งอะไร
สบายดีลุงป้าน้าอา
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
น้องวันใหม่ก็เก่งเอ้ยยกเข้าอีกวันใหม่ลูกยกเข้าไปอีกอีละเออไอติมเด้ สบายดีได้อีละ
กินขวมีนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
สบายกินกินขัวมีลูกกินกินพากันกินขัวมีพี่น้องเพิ่นก็มากินขัวมีแล้วพี่น้องเด้อเด็กๆมาเล่นนั่นน้องลุงคนสวยสบายดีพี่น้องนะลูกเขาสบายดีลุงป้าน้าอายแล้ว เฮ้ยเรา เขาไปนั่งน้ำหมูไว้นัดนัด
ไปไหนกันบ่ล่ะ
นั่งนะไอ้นัดไหม
สบายดีค่ะลุง
น้องลูกกินบ่
เย็บกันกินแซ่บๆได้ สบายดีเด้อจ้าพี่น้องแม่น้อยอยู่หลังกล้องเด้อพี่น้องเด้อให้เด็กๆอ่านกิน แม่น้อยกับสาวนางไปไปตลาดมาจ้าพี่น้องได้ซื้ออัน ซื้อขัวหมี่มาให้เด็กๆกินเด็กๆว่าอยากกินขัวหมี่ถามแล้วก่อนนั้นก่อนนั้นคนไปตลาดว่า อันยังว่าอยากยังว่าอยากขัวหมี่เลยซื้อเขามาให้ ซื้อมาสี่สิบบาทพี่น้องไอ้ขัวหมี่นะครับบ่ได้
น้องนัทอยาก
เขาน้องทองเขาน้องพรก็อยากกินน้ำนั่น แซ่บบ่
แซ่บ
บ่ไอติมน้องทองน้องพรแซ่บบ่
แซ่บ นอนมา
เอาผักสลัดห่อโลดนะ สลัด นัดเย็บเขาแน่
น้ำกินดอกเป็น ใครใส่พัก
น้องนัทน่ะบ่อยากปานใดเด้อพี่น้อง
นัดอิ่มบ่ น้องทองน้องพรอยากได้พี่น้องเบิ่ง
บ่มักขวมี
ใช้วันใหม่ได้วันใหม่อิ่มแล้วบ่ลูก
นี่มันไหนนะ มิวมิว
บ่อยากกินบ่
มิวมิว น้ำมาดิ
มิวเขาไปกินไหมลูก น้องมิวน้องไม้น้องทองน้องพรน้องไอติมน้องลุงพี่น้องเอ้ยเต็มเฮือนมื้อนี้เด็กๆฮะ มาเล่นน้ำเอ้ยนัด
หมาหลังหลัง
กินหลายๆเด้อ
เลยพอเพิ่นก็มาหับเลยเอ้า ไปพูดแหละพอเพิ่น
เออเรายัง เราไปซื้อของบ่พอไปซื้อข้าวเพ
ซื้อกาแฟ
คือให้เงินซื้ออันเป็นศพเลยแม่น้อยให้เงินไปซื้อเลยเป็นศพ
ซื้อเข้ามาซื้อมา
อ๋อเราซื้อเอาเป็นห่อ
ซื้อกินละมือละห่อ
โอ้ยแม่น้อยบอกว่าให้ซื้อมาเป็นศพเลย ขับไปซื้อมื้อละห่อ
เจ้าหันซื้อให้แล้วบอก จะมัก
เอาเงินให้แล้วเราไปเนาะ เราซื้อแบบมื้อละห่อบ่ พรมาซื้อให้เราโลดว่าเออเดี๋ยวสิซื้อให้ดอก ให้เงินไปซื้อไปเป็นศพเลยพี่น้องไปพาดไปซื้ออัน มื้อละซองซองละพันกีบพี่น้อง
ห้ายาตัวนึงตัวสองพันแหละ
เอ้ามันคือแพงแต่ลูก เขาขายพันกีบบ่แม่นบ่
เขาลุกขึ้น
เออสิซื้อให้เรา อันเป็นศพหนึ่งดอกสิซื้อให้เราดอก
อืม
ไม่ไม่ไม่
อืม ห้องพรคืองามแท้เด้เออน้องทองมุมหวีผมใหม่ๆเกลี้ยงๆเลย
สองคนนะเด้สองคน
แม่น้อยหวีผมให้เพิ่นพี่น้อง น้องทองน้อง <laughs> พรยิ้มจ้ะ แซ่บได้ขัวหมี่อะเนาะ
มากินแม่หน่อย ค่ะ
แม่บ่อยาก
ตั้งแต่เขานั้น
ไปเบิ่งอะไรเนาะ
อ้าว
มิวว่ากินบะ อืมก็เลย
นั่งลงน้องมิ้วสบายดีก่อนลูก
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องไง
สบายดีพี่น้อน <laughs> เป็นอายเลยพี่น้องเด้อลูกสาวนางพาแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า
เกิดอาย
กินนี่ล่ะกินลูก เด็กๆเต็มเหมือนมื้อนี้ มาเล่น วัน อันนี้วันหยุดวันแม่เด้
แม่ข่าวเรือบ่
มื้ออื่นข่อย
แม่
ไปโรงเรียนแค่วได้มื้อ
แม่ข่าวกับใครเรือบ่
ข้าวเจ้าเหลืออยู่
แม่ไปกินข้าวหิว
เหลือบ่วงเดียวน่ะ
ลาก่อนเด้อ
อยู่แท้
โอ้ยังบ่กินข้าวเพลซ้ำ
อืม <laughs> เป็นหยอกไอ้นัดเลย ยุบใส่ยุบใส่โลด เออ
อันเสียเจ้านั้น เหตุให้เฮา นอกให้เฮา ควรใช้แบบไฟ เฮ้ยว้าว เราก็
อย่าหยอกกันลูกอย่าหยอกกันกินดีๆ ให้ไอ้พรให้ได้
อืม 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 สิสิสิ หนัง ยำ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  ยำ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 
ลูก
น้ำพริกกะปิเรือเมื่อวานเนี่ย หิวข้าว
นั่น
ชะอมค่ะเบิด เหลือแต่มะถั่ว
น้ำ น้ำ
เหลือมื้อเช้านี้
น้ำ
อืมค่ะ
อันนี้ดอกอันตันวะ
น้ำพริกกะปิแม่น้อยยังแซ่บคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง
น้องๆอยากกินนำบ่นะทาม
บอก พอเลยบอก อืม
เบื่อไข่เนาะเดี๋ยวสิซื้อ ปลาเอาไปให้สู่ต้มกินเด้อ
เบื่อไข่แล้วบ้าง
อืมเขาซื้อไข่เป็นแต่กับปลากระป๋อง หลายมีไวๆ
ค่ะน้องนัดนี่บ่มีทางเบื่อเลยไข่ อืม จ้ะ
ไม่รู้จะแบบไร
เหมือนน้องมิวกิน น้องมิวก็กินในนั้นลูก <laughs> แม่น้อยนี่ก็ยืนเบิ่งเด็กๆเด้อพี่น้องเด้อยืนเบิ่งเขากิน กินเป็นตาแซ่บเขาไปแหละเด็กๆม่วนใส่ม่วนใส่โลดผักสลัดน่ะแห้งแซ่บโลด มื้ออื่นข้อย ไปโรงเรียนเขาน้องทองเขาน้องพรแหล้วมื้ออื่น เฮ็ดกับข้าวให้พวกเจ้ากินมื้ออื่น พ้อกันอยู่โรงเรียนมื้ออื่น
ไป เอ๊ะ
น้ำเย็นพร้อม
อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน
อืมอย่างนี้คือตรงเบียด เดี๋ยวช่วย เดี๋ยว นะ แม่ ไป อืม อยาก
อือหือ
เออ อืมถูกกูเลย
แซ่บ
เออคือแบบเราอีก
เดี๋ยวไปเอาข่าวอีกก่อน
อืม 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 ไม่ยากกัน เออบางกัน
เมื่อเดี๋ยว อย่าไปถึงเขา
แต่กับอีนิ้ว
มื้อนี้อากาศก็ครึ้มๆพี่น้องก็คือฝนสิตกนี่แหละอากาศก็ มันเป็นครึ้มๆคือฝนสิตกท้องฟ้าก็มืดๆมัวๆพี่น้อง มื้อนี้นะ
บ๊ายบายเด้อ
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ ยามแลงพี่น้อง
อิ่มเบิดเลยบ่
อากาศคืออิ่มหมดแล้วบ่ลูกเออไปล้างมือเด้ออิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย น้องทองน้องพรกะ ทองทองมานี่ก่อน บ๊ายบายก่อนลูก <laughs> มีผมไห้นะพี่น้องเอ้ยข้างใดเนี่ยอะ น้องนัดลาพี่ลาน้องไปซะลูก
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks นี่ด้วยจ้า หนูนึกว่าน้องพรจะดอก บ๊ายบาย
<laughs> ลาไปก่อนจ้าพี่น้องบ๊ายบาย